ก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ BasSenpai อีกแล้วนะครับ ก็มาในครั้งนี้นะครับที่ผมจะมาแนะนำประวัติตัวละครในเกม Fate Grand Order ก็คือเซอร์แวนนั่นเอง ก็ในครั้งนี้นะครับ อีกตัวละครหนึ่งที่ทุกคนรู้สึกว่ามันจะเชื่อมกันมากๆกับหลายตัวละครที่ผ่านมา ในเรื่องที่ค่อนข้างจะตลอดเวลาเลยทีเดียวและคนก็ขอกันมาเยอะด้วย นั่นคือ Avenger Angra Mainyu วิญญาณร้ายในจอกศักดิ์สิทธิ์ Angra Mainyu นะครับ เดิมทีนะครับเชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความมืดของชาวเปอร์เซีย แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เขาไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าชาวบ้านธรรมดาธรรมดา เขาเป็นมนุษย์ที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์จากการถูกลบชื่อออกจากอเวสตา ซึ่งเป็นตำราหลักของศาสนาของโซโรอัสเตอร์นะครับ ในวันหนึ่งนะครับ อังกีเนี่ยก็ได้ถูกเลือกให้เป็นแหล่งศูนย์กลางของปีศาจร้ายทั่วโลก ซึ่งเกิดจากหมู่บ้านของเขาเอง แล้วก็ถูกทรมานจากพิธีกรรม ชาวบ้านเชื่อกันว่าช่วงเวลาที่มนุษย์เกิดมานั้นครับ จะมีปีศาจติดตัวมาตั้งแต่เกิด ไม่มีทางที่จะเป็นอิสระจากความชั่วร้ายนี้ได้ ทำให้ได้แต่เพียงลบล้างให้ดีขึ้น ใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง หนทางเดียวที่ทำให้คนเราได้ตระหนักถึงความงดงามของโลกใบนี้ได้ก็คือ การบังคับให้ความชั่วร้ายทั้งหมดที่มีบนโลกนี้ จับลงใส่คนคนหนึ่งนะครับ และโทษว่าเขาก็คือที่มาของความชั่วร้าย พวกชาวบ้านก็ยังคงจับ Angra Mainyu เนี่ยมาทรมาน จนเขาเกือบจะเป็นบ้า ชาวบ้านขังเขาไว้แล้วก็สักคำสาปแช่งลงไปบนตัวของอังกรี บังคับให้เขาทำบาปทุกอย่าง ปรับเปลี่ยนความคิดของเขาให้มีแต่ความชั่วร้าย และให้เขารับผิดชอบทุกเรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ เพราะเขาไม่ยอมปล่อยให้อังกรีเนี่ยตายง่ายๆ จนกว่าอังกรีเนี่ยจะแก่ตายเอง แต่แล้วคำสาปที่อยู่บนตัวเขานั้นก็เกิดผลนะครับ มันได้สร้างปีศาจที่ยิ่งใหญ่ออกมา แทนที่ตัวของเขาเอง อังกีตกใจมากนะครับที่อยู่ก็มีความรู้สึกของตัวเองที่เปลี่ยนไป แม้ว่าเขาจะเริ่มกังวลว่าเขาควรจะเกลียดใครดี อย่างไรก็ตามนะครับ อังกีเนี่ยก็ได้รู้สึกโกรธแล้วก็เครียดเกลียดชังโลกใบนี้และเหล่าผู้คนที่ได้ฆ่าเขาไป เขาได้ใช้พลังของตัวเองในการโจมตีความคิดของมนุษย์ ซึ่งแล้วนะครับ เขาก็ได้กลายเป็นวิญญาณวีรชนในที่สุด ในตอนแรกๆนั้นนะครับ เขาแค่เกลียดมนุษย์เพียงอย่างเดียว แต่หลังจากนั้นนะครับ ความเกลียดชังก็ได้ซึมซับเข้าไปจนกลายเป็นมากกว่าอารมณ์ ความเกลียดชังนะครับคือตัวตนของเขา ดังนั้นนะครับ อังกีเนี่ยจึงเกลียดทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่มีเหตุผล แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เขาก็ได้ให้อภัยและก็ยอมรับในบาปของมนุษย์ที่ได้ก่อขึ้น ไว้จากความเกลียดชังนั่นเอง โลกใบนี้คุ้มค่าที่จะเกลียด ความไม่สมดุลของโลกใบนี้นั้นเกิดจากความเกลียดชังในตัวของเขาเอง ดังนั้นนะครับ คนเหล่านั้นก็สามารถแก้ไขความโหดร้ายได้ และใช้ชีวิตอย่างอิสระได้ แต่ว่าการให้อภัยก็เป็นอีกหนึ่งประเภทของวิธีการแก้ไขที่มนุษย์สามารถปฏิบัติได้ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ อังกีก็ได้เฝ้าดูมนุษย์มาหลายรุ่นต่อหลายรุ่น เขาคิดว่าในขณะที่เขายังเกลียดชังมนุษย์อยู่อย่างนี้ เขายังคงรักโลกแบบนี้ แน่นอนว่าผู้คนมากมายด้วย ทั้งครอบครัวเอง ทั้งคนรัก แล้วก็ทั้งคนที่เกลียดก็ได้ตายไปจากเขาหมดแล้ว หมู่บ้านที่เขาเคยอยู่ก็ค่อยๆเปลี่ยนไปตามรุ่น ทั้งการขยาย การตั้งกฎต่างๆขึ้นมาใหม่ ผู้คนต่างก็ได้ด่าทอเขา ผู้คนต่างก็ได้หวาดกลัวในตัวเขา ผู้คนต่างก็ได้ดูถูกตัวของเขา แต่ก็ยังเป็นที่นับถือว่าว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการมีชีวิตรอด แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะครับ นอกเหนือจากเกลียดเท่านั้น เพราะมันคือสิ่งสิ่งเดียวนะครับ ที่อังกฤษเนี่ยสามารถสื่อสารกับโลกใบนี้ได้ แต่ในที่สุดแล้วนะครับ เขาก็ยอมรับในตัวตนของตัวเองที่มีต่อมนุษยชาติ แม้ว่ามันจะหมายถึงการถูกตำหนิในทางที่ผิดก็ตาม การเสียสละไม่ได้ช่วยอะไรเลย เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีความพิเศษอะไร สุดท้ายก็กลายร่างเป็นปีศาจที่เหล่าชาวบ้านต้องการ ทั้งหมดที่กล่าวมาคือตัวตนของ Angra Mainyu ที่ได้ตั้งใจจะเป็นและก็กลายเป็นตัวแทนแห่งปีศาจทั้งปวงบนโลกนี้ และถึงจะถูกเกลียดโดยคนทั้งโลกและก็สูญเสียความเป็นตัวเองไป แต่เขาก็ได้เกิดมาในฐานะวีรบุรุษเหมือนกัน Angra Mainyu ถูกอัญเชิญมาในช่วงสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่สาม โดยฝีมือของตระกูลไอซ์เบิร์น เป็นคลาส Avenger นั่นเอง เป็นเพียงคนเดียวนะครับที่ได้ถูกอัญเชิญมาและยิ่งไปกว่านี้นะครับ แทนที่เขาจะเป็นวิญญาณวีรชนที่แท้จริง แต่เขากลับเป็น anti-hero นั่นเอง Angra Mainyu นะครับที่ถูกอัญเชิญออกมา ถูกเรียกว่าเป็นราชาแห่งปีศาจ ผู้ซึ่งแบกรับคำสาปกว่า หกพัน ล้านคำสาปทั่วโลก เมื่อเขาได้มายังโลกใบนี้นะครับ ทางไอซ์เบิร์นเนี่ยต้องการให้เขากำจัด master แล้วก็เซอร์แวนต์ทั้งหมดทิ้ง และให้เขานะครับเปลี่ยนจอกศักดิ์สิทธิ์ให้กลายเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ได้ตามใจชอบ เขาถูกแทนที่เซอร์แวนต์คลาสเบอร์เซอร์เกอร์ในช่วงสงคราม เป็นคลาสพิเศษที่สร้างขึ้นมาเพื่อเขาคนเดียว แต่เขากลับอ่อนแอมากๆ แทนที่จะได้สังหารเหล่าเซอร์แวนต์และก็ master ทุกคน เขากลับถูกสังหารอย่างรวดเร็วแล้วก็ถูกขังไว้ในจอกศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเขาได้เข้าไปในจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปาฏิหาริย์สีทมิฬก็ได้เริ่มขึ้น พลังของจอกศักดิ์สิทธิ์นั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่สามารถประทานความปรารถนาให้กับคนได้ ทำให้อังกฤษนะครับกลายเป็นวิญญาณที่มีสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้าย ปกติแล้วจอกจะอัญเชิญแต่เซอร์แวนท์ที่มีแต่คนดีออกมา แต่เมื่ออังกีอยู่ข้างในจอกนะครับทำให้มันเกิดการแปรปรวน ทำให้อาจจะมีการเรียกวิญญาณวีรชนที่ชั่วร้ายออกมาได้ด้วย Angra Mainyu นะครับเป็นวิญญาณวีรชนที่เกิดขึ้นตามความต้องการของมนุษย์ ทำให้วิญญาณวีรชนคนอื่นๆนะครับยอมรับว่าเขาเป็นวีรบุรุษที่แท้จริง แต่สำหรับอังกีแล้วนะครับวีรบุรุษเป็นแค่คำโกหก และเป็นสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา การทำให้ความเห็นแก่ตัวของมนุษย์สมปรารถนา คือหน้าที่ของอังกีนะครับที่ได้กลายเป็นวิญญาณวีรชน และเชื่อมต่อกับจอกโดยตรง เมื่อจอกไม่ได้ให้ความปรารถนาให้ครบกับสามครั้ง มันก็จะกลายเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ Angra Mainyu นะครับได้มาอยู่บนโลกใบนี้นะเพื่อจะตอบสนองความต้องการของเขานะครับ เขามีจุดประสงค์ในการรวบรวมพลังเวทให้มากพอ ที่ทำให้ตนนะครับปรารถนาจากจอกศักดิ์สิทธิ์ได้ในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่สี่ Angra Mainyu นะครับมีลักษณะเป็นเงาสีดำแล้วก็ว่างเปล่า แต่เขานะครับสามารถแปลงร่างเป็นคนนะเพื่อสื่อสารกับคนอื่นได้โดยใช้เปลือกนอกในการแปลงกาย เช่นเขาได้ร่างของไอริสฟิลฟอนไอซ์เบิร์นเพื่อที่จะสื่อสารกับเอมิยะคิริซึมุ โคลนสีดำของเขานะครับได้ย้อมชุดของเธอให้ดำมืดไปหมด และโผล่มาในรูปแบบของเอมิยะชิโร่บางครั้งด้วยนะครับ แต่มีผิวที่ดำกว่า ผมดำแล้วก็มีรอยสักเต็มตัว มีผ้าผูกผมแล้วก็ผ้าคลุมสีแดง เดิมทีแล้วนะครับ อังกรีเป็นชายหนุ่มที่เป็นคนดีแต่หลังจากการกระทำของพวกชาวบ้านนะครับทำให้เขานะครับถูกเลือกให้กลายเป็นแหล่งแห่งความชั่วร้าย และถูกทรมานจนตาย ความเกลียดชังที่มีต่อโลกใบนี้นะครับ ได้กลายเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขา แต่ว่านะครับ อังกีก็ได้ให้อภัยแก่มนุษยชาติแล้วก็ยอมรับพวกเขาด้วย ทั้งความดีแล้วก็ความชั่ว อังกีเชื่อว่าทุกๆสิ่งเนี่ยมีความชั่วร้ายซ่อนอยู่แน่นอน และมนุษย์เองก็นั่นแหละ ที่เป็นแหล่งแห่งความชั่วร้ายที่แท้จริง อังกีเป็นคนที่ขี้เกียจแล้วก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาว เขาเป็นคนที่ขาดความยุติธรรม นิสัยของเขาเป็นแบบนี้ทำให้อังกีเนี่ยสามารถฆ่าคนบริสุทธิ์ได้อย่างไม่ลังเล เพื่อดึงดูดความสนใจของเหล่ามาสเตอร์และก็เซอร์แวนต์ เขายังเป็นคนที่ชอบเยาะเย้ยและก็เหยียดหยามอย่างไร้ความปราณีด้วย ความสามารถเฉพาะคลาสของอังกรีแมนยู ผู้ทวงแค้น Avenger ระดับ B มันเป็นความสามารถนะครับที่รวบรวมเอาความเกลียดชังที่มีต่อตัวเองมาเป็นพลัง และเมื่อได้รับความเสียหายนะครับ การฟื้นฟูมานาก็จะเร็วขึ้น ความถูกต้องของความทรงจำ Memory Correction ระดับ A ความสามารถนะครับที่ทำให้สิ่งต่างๆ และสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ให้กับเป้าหมายที่ลืมตัวตนของ Avenger ไป Angra Mainyu นั้นนะครับได้ประโยชน์จากความสามารถนี้มากที่สุดเพราะว่าตัวตนของเขานั้นถูกลืมง่าย เพราะเดิมทีแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีตัวตนชัดเจนอยู่แล้ว การฟื้นฟูตัวเองมานา Self Replenishment มานาระดับ E มานาของเขานะครับจะไม่มีวันหมดจนกว่าจะล้างแค้นสำเร็จ ความสามารถเฉพาะตัว ทาวีเขี้ยวซ้ายบทขยี้ ทาวิส The Left Flank Grinder ระดับ C อาวุธที่ออกมาจากแขนซ้ายของอังกีครับ มันเอามาไว้ทำลายอาวุธของฝ่ายตรงข้ามที่ถูกจับโดยซาริส มันยังใช้ในการยิงลำแสงสีดำออกมาด้วยนะครับ ซาริส เขี้ยวขวาบทขยี้ ซาริส The Right Flank Grinder ระดับ สี่ อาวุธที่ออกมาจากแขนขวาของอังกีนะครับ มันมีเอาไว้จับอาวุธแล้วก็ฟันตรงข้าม มันยังใช้ในการยิงลำแสงสีดำได้เหมือนกับกับทาวีด้วยนะครับ ความต้องการฆ่า Murderous Intent ระดับ A มันเป็นความสามารถนะครับที่ทำให้ได้รับพลังเกินกว่าที่ร่างกายจะรับไหวในระยะเวลาหนึ่ง เช่นสามารถเพิ่มความเร็วได้อย่างไร้ขีดจำกัด แต่ว่านะครับต้องแลกมาด้วยการทำลายตัวเอง เป็นความสามารถที่ใช้เผด็จศึกนะครับแลกกับชีวิตของเขาเองด้วยนะครับ และยังมีความสามารถในการสร้างโลกจำลองที่เรียกว่า Unlimited Light Death ด้วยนะครับ ก็คือการพังทลายที่มีวันสิ้นสุด มิติที่จะวนเหตุการณ์ของหนึ่งวันจนครบสี่รอบ ภายในระยะเวลานี้นะครับ เขาจะสามารถฟื้นคืนชีพได้อย่างเรื่อยๆ สมบัติวีรชนที่ครอบครอง เอาละฉันทำให้แกได้รับสิ่งที่แกได้ทำลงไป จงรับความตายขึ้นไปซะ เวงอเวสตา
行くぜ。てめえの自業自得だ。
เวงอเวสตา สำเนาปลอมของจารึกแห่งการสร้างประเภทต่อต้านบุคคลระดับดี มันคือคำสาปนะครับที่แบ่งความเจ็บปวดที่ตัวเองได้รับสู่เป้าหมาย ความเจ็บปวดนะครับจะไม่มีวันหายไปจนกว่าอังกีเนี่ยจะตาย แต่ถึงอย่างนั้นครับก็ได้รับประโยชน์เมื่อเจอกับเซอร์แวนท์ที่มีการต่อต้านเวทมนต์ และการให้คำสาปนี้ครับ ผลของอังกีเนี่ยจะต้องยังมีชีวิตอยู่แล้วก็มีสติพอที่เรียกชื่อมันนะครับ ในขณะที่อังกีเนี่ยมีแผลนะครับศัตรูจะได้รับเพียงความเจ็บปวดเท่านั้นมันเป็นสมบัติวีรชนนะครับที่ทำให้ไม่แม้แต่จะสร้างบาดแผลกับศัตรู ความสามารถนี้นะครับเกิดจากอักขระที่อยู่ตามตัวของเขานะครับ ซึ่งเป็นบทคัดลอกของคัมภีร์อเวสตาของศาสนาโซโรอัสเตอร์ มันเป็นสิ่งที่อยู่ในระดับสมบัติวีรชน ที่ใช้เป็นสื่อในการอัญเชิญ Angra Mainyu แต่ด้านความสามารถแล้วนะครับ มันเป็นแค่เครื่องบันทึกเรื่องราวอัตโนมัติเท่านั้นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของ Angra Mainyu คลาส Avenger ตัวตนแห่งความชั่วร้ายนะครับที่ถูกปฏิบัติเหมือนกับแค่สิ่งของถูกยัดเยียดให้ความชั่วร้ายเนี่ยมาตกที่ตนเอง ก็ว่าเป็นประวัติที่น่าเศร้าเหมือนกันนะครับสำหรับ Angra Mainyu ก็ในครั้งนี้ก็เจ็บคอกันมากเพียงพอแล้วนะครับ ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ของโคโควชานด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ